ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านดงวังพัง โรงเรียนบ้านดงวังพัง ตั้งอยู่ที่บ้านดงวังพัง ตำบลสะแบง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนระดับประถมวัยถึงประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีวิสัยทัศน์ จะมุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิชาการก้าวหน้า รักษาสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม เลิศล้ำเทคโนโลยี มีคุณภาพชีวิตที่ดี ร่วมคิดกับชุมชน อยู่บนพื้นฐานความพอเพียง อัตลักษณ์สถานศึกษา ไหว้สวยรวยยิ้ม เอกลักษณ์ สิ่งแวดล้อมที่ดี นักเรียนมีคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีส้มและสีขาว โรงเรียนบ้านดงวังพัง มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ และคิดสร้างสรรค์ โดยการปฏิบัติจริง มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้หลักสูตรระดับชั้นเรียนเป็นพื้นฐาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จนได้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาในกลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดห้า มีความสามารถในการอ่านเขียน การสื่อสาร และการคำนวณ เป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดห้า และมีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด เป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด จุดเด่น หนึ่ง โรงเรียนมีกระบวนการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนสะอาด ปลอดภัย น่าอยู่ จนได้ผ่านการคัดเลือกในระดับประเทศ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ในระดับดีเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง กิจกรรมประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เรื่องโรงเรียนปลอดขยะด้วยหลัก สาม อาร์ ในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง สภาพแวดล้อมของโรงเรียนทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ปลอดภัย สวยงาม สะอาดน่าอยู่ ผ่านการประเมิน Eco School ในระดับต้น และกำลังดำเนินการ Eco School ในระดับกลาง ของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่หลักสูตรสถานศึกษา สี่ ผู้บริหารและคณะครูได้รับการพัฒนาตนเองตลอดเวลา มีความเข้าใจในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี มีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาการศึกษา สามารถประเมินผลการจัดการเรียนการสอนตามสภาพจริง และปรับเปลี่ยนการสอนเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ห้า คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ให้การสนับสนุนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านดงวังพัง พร้อมที่จะพัฒนาเยาวชนที่เป็นอนาคตของประเทศชาติ จากความมุ่งมั่นตั้งใจของคณะครูและชุมชน